สนุกไหมคะเจก
จริงๆวันนี้ได้รับความร่วมมือจากกรรมการสตรีของมูลนิธิ
มวนเด้มวนเด้ ตอกไปถามติ๊กทักติง
ในช่วงช่วงนี้จะมีแจกทุกอาทิตย์นะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะ ตอนนี้ดาอยู่ที่หน้ามูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศ หรือว่าโป๊ยเซียนที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ทราบข่าวมาว่ามีกิจกรรมดีๆ เป็นกิจกรรมบุญ กิจกรรมที่เป็นกุศล จากสายบุญปันสุขปากท้องต้องอิ่ม ซึ่งเป็นคณะกรรมการ แล้วก็กลุ่มที่ทำงานการกุศลอยู่ที่มูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศ เขาจัดเปิดโรงทานขึ้นค่ะ ที่บริเวณด้านหน้าโป๊ยเซียน ดังนั้นเราจะไปดูกิจกรรมนี้กันนะคะ เขาใช้ชื่อกิจกรรมอะไรนะ อะไรสักอย่าง ติ๊กตอก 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 อ๋อ นึกออกแล้ว นึกออกแล้ว น้ำใจที่ควรแบ่งปันคือน้ำมันหล่อเลี้ยงสังคม เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันค่ะว่า เขาเปิดโรงทานเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วมีผู้คนที่อยู่บริเวณละแวกนี้ หรือว่าที่ทราบข่าวนี้มาอิ่มท้องกัน แล้วก็ได้บุญได้กุศลทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับ เราไปดูกันค่ะ จะเข้ามาต้องป้องกันด้วยการสวมแมสนะคะ สวัสดีค่ะเจกคะ
อ้าวสวัสดี
หนูกลับกล้องก่อนนิดนึง อาเจกสวัสดีค่ะ
ครับ
นี่คือท่านประธานมูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศนะคะ
ปิดไว้เด้อ
มีไก่ทอดส้มตำน้ำ
อ๋อ
มาทำ
แข็งใสด้วย
ด้วย
สนุกไหมคะเจก
จริงๆวันนี้ได้รับความร่วมมือจากกรรมการสตรีของมูลนิธิที่มาร่วมกัน
มวนเด้มวนเด้ ร่วมกันกับ
แจก
อ่า
มูลนิธิไปถามติ๊กทักติง
ครับในช่วงช่วงนี้จะมีแจกทุกอาทิตย์นะ
ทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมคะอาเจก
ทุกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันนั้นแจกกัน
ว้าว อันนี้น้ำแข็งเกล็ดหิมะน้ำแข็งใสแล้วก็มีเครื่องด้วย
ว่าช่วงโควิดเนี่ยลำบากกันทุกคน
อ๋อ อย่างน้อยน้ำใจนี้
ครับ
แบ่งปันก็ทำให้มีกำลังใจสู้ต่อ
ครับ
โควิด
สวัสดีค่ะ
โควิด
สวัสดีครับ
นี่ไม่กล้ามาหรอก
อยู่แถวนี้ไหมคะ
อยู่แถวนี้ครับ
อ๋อ ทราบข่าวว่าแจกทุกวันอาทิตย์นานหรือยังคะ
อ๋อ ไม่ทราบ ก็ทราบเมื่อกี้ครับ
เพิ่งทราบเมื่อกี้ผ่านมาแล้วเจอ อ่ะน้องผู้หญิงนิดนึง รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าดีค่ะ
อยากให้มีแบบนี้ทุกอาทิตย์เลย
ค่ะ
ทุกวันเลย
อ๋อ อะไรนะ
ให้มีทุกวันให้มีทุกวัน
อยาก อยากให้มี อยากให้มีทุกวันเลย อ๋อ เดี๋ยวต้องหาคนใจบุญมาร่วมกันเยอะๆ ถึงจะเพิ่มวันได้นะคะ อันนี้ก็เป็นคณะกรรมการอาม่าด้วยนะคะ
อาม่านี่มาทุกวันนะอาม่านี่มาทุกวันเลยนะ
สนุกไหมคะอาม่า อาม่านั้นก็อาเจ้
ไปเห็นเจ้าเนี่ย หอพักหญิง ไปเห็นเจ้า
หอพักหญิงทรัพย์อารี
ไปเห็นเจ้าก็ได้ถามหาเจ้า
เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุน อาเจกคะบางท่านเนี่ยผลกระทบจากโควิดบอกว่าถ้ามีทุกวันก็จะดี
ครับ
ดังนั้นก็ฝากท่านประธานประชาสัมพันธ์ต่อ
อ๋อ ได้ได้ได้
ขอนแก่นเรามียี่สิบเท่าไหร่องค์กรแล้วนะคะ
ยี่สิบสี่องค์กร
ยี่สิบสี่ องค์กรจีนเราจะได้มีผู้ใจบุญที่มีพลังทรัพย์มาช่วยกันเยอะๆนะคะ
ก็ขอบคุณมากครับผม
เมื่อกี้พี่ท่านเนี้ยบอกว่าถ้ามีทุกวันจะดีมากเลย
ปีที่แล้วเราก็มีการแจกทาน ไปสิบวันเต็มๆ แจกทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ก็เลยไม่กล้าแจกเพราะปีนี้เหตุการณ์มันรู้สึกว่ามัน
มันรุนแรง
โควิดก็เลยไม่กล้าแจก
มันรุนแรง ก็เลย
ก็เลยเกรงว่าคนจะแออัด
อ่ามีวันนี้เลยมาแจกเป็นแจกทาน
แล้วก็ทำเป็นจุดด้วยไม่ได้รวมที่เดียวจุดนี้ก็คือจะเป็นน้ำแข็งใส
ห้าทำเป็นจุด ครับ ฮะอันนี้จะเป็นอาหารกันน้ำแข็งใส
เดี๋ยวมีข้าวมา
มีอาหารด้วย
ฮะจุดข้างในก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
เดี๋ยวมีข้าวเหนียวกับไก่ย่างเอาไก่เทศไก่ทอด
เดี๋ยวหนูจะไปเยี่ยมทุกจุดเลยค่ะอาเจก
ครับ
ทุกท่านคงจะเห็นแล้วว่าเป็นบรรยากาศแห่งความชื่นมื่นมีความสุขนะคะ แดดร้อนต้องขอใส่แว่นกันลมกันแสงสักนิดนึง แล้วก็ปิดแมสเพื่อความปลอดภัย เราจะมากันอีกจุดหนึ่งค่ะ จุดนี้จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง ปกติแล้วเนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงเราก็จะเจออยู่บ่อยๆมาก เวลาที่อยู่มูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศหรือว่าโป๊ยเซียน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สาวสวย สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะอีสวัสดีค่ะเจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่าน สวัสดีข้างหลังด้วยนะคะ
เจสุมาค่ะ
เจสุมาเชิญนิดนึง
เจ๊ยิ้มจ้า
เจ๊งิ้มค่ะ อันนี้ทางนี้ค่ะ
แตงโมค่ะ เจ๊เคงนะคะ
เจ๊เค้งนะคะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้ไม่เปิดเผย <laughs> ข้างหลังสาวสวย
ปุ๋มค่ะปุ๋มชีห่วยชีห่วย
ชีห่วยคุณปุ๋มนะคะค่ะอีกท่านหนึ่ง
คนละถุงนะคะ คนละถุง ที่หวยเหมือนกัน
เอาไม่เปิดเผยตัวนะคะ นี่เลย เรามาดูข้าวเหนียวมะม่วงโอ้โหออกมาจากสวน
จ้าข้าวเหนียวมะม่วงนี่แหละค่ะ จ้า
กำลังฉ่ำๆหวานๆเลย มีข้าวเหนียวด้วยนึ่งเองไหมคะ
อร่อย จ้าจ้าของทำเองค่ะ
เออทำเองถึงได้เยอะนะคะ
จ้า
<laughs> ได้เยอะแล้วก็ได้แจกเยอะ
จ้าเอาช้อนลงด้วยไหมได้ไหม
นี่ท่านนี้มาละ
เออเดี๋ยวเขาหยิบเองให้
ให้พี่เขาหยิบเองนะคะ ทำเป็นแบบถุงเลย
จ้าเป็นชุดเลย
โอ้คนประชาสัมพันธ์เชื้อเชิญเสียงดีค่ะ
อันนี้ไม่ปอกเองนะคะ ถ้าจะถ้าจะทาน
รู้สึกยังไงคะ เห็นบรรยากาศในวันนี้
ดีจังเลยค่ะ
ดีใจทางนี้แล้วกันค่ะ
คนได้รับทานก็มีความสุข
ค่ะ ตามไปเลยในโรงครัว ของมูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีคุณยาย คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบสามค่ะ
อุ้ยแปดสิบสามเหมือนเพิ่งหกสิบห้าเองยาย
โอ้ สาธุ
บุญบุญนี่แหละบุญบุญอ่าคนนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะหน้าตารู้สึกสาวขึ้น อิ่มอิ่มไปด้วยบุญ <laughs> คนจะเรียกเธอว่าเจ๊ไข่ ค่ะ ปลื้มใช่ไหมคะพูดไม่ออกเลย อยากพูดอะไรหน่อยไหมคะ
อ่าอิ่มบุญ ได้บุญเยอะได้บุญเยอะๆ
ครั้งนี้รู้สึกจะเป็นรอบที่สี่แล้วที่เราทำนะคะ อยู่ในเฟซเราลงตลอดนะคะ
ค่ะ
อ่าวันนี้เราใส่เสื้อทีมชื่อทีมว่าย่านแต่ไม่กลัว
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะอาม่า
หัวหน้าทีมใส่ไม่เหมือนเขา
ใส่ไม่เหมือนเขากลัวไม่รู้ว่าเป็นหัวหน้าทีม แล้วหัวหน้าทีม หัวหน้าทีมไม่ได้สบายนะคะทำงานหนักกว่าเพื่อน <laughs> จ่ายหนักกว่าเพื่อน โปรชิมฝีมือส้มตำของดาค่ะ เอาละมาแล้วคือไหม
โอ้ยคือคือคือ
แซ่บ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 ต้องตำแห้งแห้งแห้งไหลน้ำปลาร้ากระเด็น
หยิบเอาเลยค่ะหยิบเอาเลย
ต้องตำด้วยใจ ตำด้วยความรัก ความปรารถนาดี ใส่ชูรสป่ะนี่
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้ นานาคนนี้ตำนี่บ่ต้องใส่ชูรสก็ได้ เพราะว่าใส่กับบ่แซ่บ มาดูเลยค่ะเห็นไหมคะ อย่างนี้เลย เจ๊สองเจ๊สองด้วยนะ เจ๊สองชิม
เออแซ่บ
เป็นจะไหน สุดยอด
ฝีมือคนตามอาจารย์ดา ทางทีมงานของกลุ่มพวกเรายังต้องการคนสนับสนุน เพื่อที่
ปัจจัยบุญ
ปัจจัยบุญ
เพื่อมาออกโรงทาน
โครงการนี้ตลอดนะคะ
จ้ะ
สู้ภัยโควิด
อ่า
สู้ภัยโควิด
แล้วทำยังไงอ่ะมีมีเงินอยู่หนึ่งล้านอยากมาช่วยด้วย
ยินดีได้เลยนะคะ
ติดต่อได้ยังไงคะ
ติดต่อที่ เจยิ้มเจยิ้มค่ะเจยิ้มข้าวเหนียวมะม่วงฝ่ายข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
ฝ่ายข้าวเหนียวมะม่วง ได้ชุดนี้มาจากเจ๊งิ้มหรือว่าอาม่างิ้มนะคะ
อ่าได้
จะลองขอชิมดูว่าอร่อยไหมแค่ไหนอย่างไร เหงื่อออกตาเลยค่ะ
ดูแลตัวเองนะคะ
อากาศร้อน โห น่ากินมาก ขอมะม่วงก่อนแล้วกัน
เป็นแต่อยากให้คุณตามไปดูแลให้หน่อย อุ้ยอยากดูสุดยอด
แค่มะม่วงยังอร่อยขนาดนี้ข้าวเหนียวอีกที อืม อร่อยหวาน พอดี กลมกล่อมไม่หวานไป อีกคำหนึ่งนะคะ
ข้าวเหนียวมะม่วงนี่จากร้านเจ๊พรใช่ไหม ข้าวเหนียวมะม่วงร้านเจ๊พร ใช่ร้าน ร้านเจ๊พรตรงหนึ่ง
ไม่ต้องบอกหรอกเพราะว่าเราจับแล้ว
มีคนใจบุญ
ค่ะ
อยากจะร่วมบุญบริจาคปัจจัยทำยังไงคะ
โอ้ก็ บริจาคเป็นปัจจัยมาแล้วกลุ่มก็จะไป ก็จะทำให้อย่างนี้แหละ
ก็จะไปจัดแบบ
จ้าจัดแบบนี้แหละค่ะศูนย์แปดเก้า
นี้ ศูนย์แปดเก้า
เออความจริงโอน
แปดเก้าอะไร
ศูนย์แปดเก้าหนึ่งหกสาม หนึ่งห้าหนึ่งเก้า
ก็ขอมอบหมูเส้นสลัดน้ำมัน ให้อาจารย์ดาได้ไปลองชิมดูนะคะ
ได้ค่ะ
ให้น้อง
น้องเอิญเอิญ
น้องเอิญเอิญนะคะได้ชิม
จากเจ๊สองอิสรีถ้าใครที่สนใจนะคะ หมูเส้นคุณภาพแล้วก็ไม่มัน
ค่ะ
ไม่มีมันเลยใช่ไหมคะ
สลัดน้ำมัน
อาหารคลีน
สลัดน้ำมันเป็น
ขอบคุณค่ะน้องเอิญ เจ๊สองบอกว่าไปกดออดที่หน้าบ้านของดา แล้วก็ดานี่ท่าใหญ่ไม่ยอมเปิดอุตส่าห์จะเอาหมูเส้นไร้มันไปให้ทาน โอ้ไม่มีลาบปากเนาะแต่วันนี้มาถึงที่ เธอก็เลยจัดให้จัดเต็มเลยค่ะคิดถึงกันเวลามีงานบุญเราก็จะคิดถึงกันอย่างนี้แหละค่ะ
เออเก็บไว้ได้นานสามเดือนนะคะ
โอ้โห
ถ้าเปิดกินแล้วอยู่ได้ไม่เกินเจ็ดวัน
อ๋อเพราะว่าไม่ได้
มันหมดก่อน
ใช่กินแล้วรับรองได้เลยว่าติดพัน
บางคนบอกว่าเปิดเดี๋ยวนี้หมดเดี๋ยวนี้ เหลือ
ถ้าใครสนใจล่ะคะ
ค่ะศูนย์แปดเก้า เจ็ดหนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์แปดสี่
วันนี้พาทุกท่านมาทัวร์ที่มูลนิธิให้เต็มๆเลยนะคะ นอกจากจะได้มาชมบรรยากาศแล้วก็ให้กำลังใจกับผู้ที่ออกโรงทาน ผู้ที่ทำอาหารนะคะ ตลอดจนผู้ที่มาในงานบุญทุกวันอาทิตย์นะคะ